Merry Christmas and a Happy New Year นะขอเจริญพรญาติโยมท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่าน วันนี้เริ่มต้นด้วยภาษาอังกฤษนะ Merry Christmas แล้วก็ Happy New Year เพราะว่าตอนนี้เป็นช่วงของเทศกาลคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่ของไทย ซึ่งอาตมาภาพเป็นพระที่มีลูกศิษย์มีเพื่อนๆเป็นชาวต่างชาติเยอะมาก ก็เลยขอเริ่มต้นด้วยเป็นภาษาอังกฤษวันนี้ แต่ว่าความจริงแล้วจุดมุ่งหมายของการพูดในวันนี้ก็คืออยากจะให้ธรรมะที่จะเอาไปประยุกต์ใช้ในช่วงปีใหม่ หรือว่าการปรับปรุงชีวิตของเราในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ในเทศกาลปีใหม่พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีนี้นะมีญาติโยมบางท่านถามมาว่า ท่านเจ้าคุณ ถ้าเราจะปรับปรุงพัฒนาตนเองในช่วงปีใหม่นี้อาศัยเทศกาลปีใหม่ในการที่จะ พัฒนาตนเองหรือว่าปรับปรุงตนเองให้ดีขึ้นให้ประสบความสำเร็จในชีวิตหน้าที่การงานจะต้องปฏิบัติอย่างไร ก็วันนี้มีหัวข้อที่อยากจะให้ สองประเด็นสองหัวข้อด้วยกันนั่นก็คือเรื่องของการ ทำกิจ และก็ การทำจิต ญาติโยมตั้งใจฟังให้ดีนะ ถ้าอยากประสบความสำเร็จในชีวิตหน้าที่การงานนะปีใหม่นี้เอาไปประยุกต์ใช้ได้เลยหนึ่ง ทำกิจ ให้ดี สองทำจิตให้ดี ทำกิจหมายความว่าอย่างไรญาติโยม คนเราเกิดมานั้นนะต้องอยู่ในสังคมนะต้องทำมาหาเลี้ยงชีพนะต้องมีปัจจัยใช้สอยจึงจะอยู่ได้อย่างมีความสุขในสังคมการทำกิจก็คือทำกิจวัตร ปฏิบัติตามหน้าที่การงานของตัวเองที่ตนเองรับผิดชอบหรือว่าได้รับมอบหมายเป็นลูกจ้างก็เป็นลูกจ้างที่ดี เป็นเจ้านายก็เป็นเจ้านายที่ดีเป็นข้าราชการก็เป็นข้าราชการที่ดีปฏิบัติหน้าที่ให้บริบูรณ์ให้สมบูรณ์หรือว่าเป็นพระหนุ่มเณรน้อยก็ปฏิบัติหน้าที่ในทางพระพุทธศาสนาให้ดีอย่างนี้เขาเรียกว่าการทำกิจ คนเราถ้าต้องการประสบความสำเร็จในชีวิตหน้าที่การงานการทำกิจให้ดีจึงเป็นเรื่องสำคัญไม่ใช่เอาแต่ไหว้พระขอพรไปวัดนู้นวัดนี้เก้าวัดเจ็ดวัดเพื่อให้ชีวิตรุ่งเรืองเพื่อให้ชีวิตประสบความสำเร็จไม่ใช่นะญาติโยมอันนั้นเป็นส่วนปลีกย่อยเป็นแรงเสริมเล็กน้อยแต่ความจริงอยู่ที่การทำกิจนะต้องขยันทำมาหากินรับผิดชอบหน้าที่ทำงานให้บริบูรณ์ทำงานให้ดีที่สุดรับผิดชอบให้ดีที่สุดนี่แหละจะผลักดันให้เราประสบความสำเร็จในชีวิตหน้าที่การงานได้นี่คือเรื่องของการทำกิจหรือว่าทำกิจวัตรหน้าที่ ส่วนประการที่สองก็คือการทำจิต อันนี้สำคัญเลยญาติโยมบางคนเนี่ยทำกิจดีมากขยันทำมาหากินเออนะเก็บเงินเก็บทอง หาเงินหาทองได้ไม่ยากมีความมานะอุตสาหะแต่ว่าไม่มีความสุข หาความสุขไม่ได้ มีแต่ความเครียดเงินทองหาได้ทำงานก็ดีแต่มีความเครียดไม่มีความสุขเพราะอะไร เพราะว่าไม่ได้ฝึกการทำจิต นะทำแต่กิจอย่างเดียวแต่จิตไม่ได้ทำจิตไม่ได้ฝึกเมื่อจิตไม่ได้ฝึกก็หาความสุขไม่ได้อยู่ที่ไหนก็ unhappy มีเงินมีทองก็ unhappy เพราะอะไรเพราะจิตมันไม่สงบจิตมันเครียดจิตมันกังวลจิตมันวิตกนะจิตมันไม่มีความสุขเพราะฉะนั้นญาติโยม นอกจากการทำกิจให้ดีให้บริบูรณ์แล้ว ต้องรู้จักทำจิตด้วยเช่น รู้จักฝึกสมาธิรู้จักฝึกอยู่เงียบๆคนเดียวนั่งในห้องเงียบๆหลับตาปล่อยวางภาระทุกสิ่งทุกอย่างไว้ภายนอกหลับตาเบาๆภาวนานะพุทโธสัมมาอรหังยุบหนอพองหนอเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะเรียกว่าทำจิตให้สงบ นะรู้จักทำจิตให้สงบเมื่อจิตของเราสงบแล้วนะ อย่างอื่นก็จะตามมานั่นก็คือสมาธิ นะจิตสงบทำให้เกิดสมาธิสมาธิก็ทำให้เกิดสติปัญญาในการที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆที่เข้ามาในชีวิตนะจิตสงบจิตมีสมาธิจิตก็สร้างปัญญาให้เรารู้จัก อะไรดีควรทำอะไรชั่วควรเว้นอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นการทำจิตการฝึกจิตด้วยการเจริญจิตภาวนาหาสถานที่สงบสงบนั่งคนเดียวหลับตาแผ่เมตตานะภาวนาไป อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญเขาเรียกว่าการทำจิต ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะท่านที่อยากประสบความสำเร็จในชีวิตหน้าที่การงานปีใหม่นี้เริ่มต้นใหม่หนึ่งทำกิจวัตรทำหน้าที่เต็มร้อยทำให้บริบูรณ์นะทำงานอย่างมีความสุข สองฝึกทำจิตด้วย นะต้องรู้จักหาที่สงบทำจิตใจให้สงบนะให้จิตใจมีสมาธิเมื่อใจสงบแล้วการทำกิจก็ส่งเสริมได้ด้วยคนที่จิตใจสงบร่มเย็นทำกิจก็ทำด้วยความสบายทำอะไรก็ทำด้วยความรักทำอย่างมีความสุขเขาเรียกว่าทำให้เกิด positive thinking ได้ด้วยทำให้เกิดการคิดในแง่บวกเพราะฉะนั้นก็ขอฝากเอาไว้นะญาติโยมนะปีใหม่นี้อยากประสบความสำเร็จในชีวิตหน้าที่การงานตั้งใจทำหน้าที่การงานให้บริบูรณ์ทำเต็มที่นะแล้วก็ฝึกจิตด้วยนะฝึกหาความสงบให้กับจิตใจด้วยนะก็จะ support ทำให้เรานั้นทำกิจกรรมต่างๆทำหน้าที่การงานได้อย่างบริบูรณ์นะได้อย่างสมบูรณ์แล้วก็ทำให้เรานั้นประสบความสำเร็จในชีวิตหน้าที่การงานได้อีกด้วยสาธุเจริญพร